อ้าวเราก็มาเล่นกันอยู่กับ map Roblox map ปลูกผักเออเฮีย
อะไรวะไอ้เหี้ย
ยังไม่ยังไม่กูหมดใจมาปุ๊บ
<laughs> เอาเรา
ไอ้สัส
เราจะมาเล่น map ปลูกผักกันนะครับพอดีว่าผม ได้มาลองทดลองเล่นแล้วมันก็สนุกดีแหละผม ค่อนข้างจะ อืมขายแครอทอะ เฮ้ยเฮียลอง
เหี้ยเรา ไม่เข้าใจว่าไอ้เหี้ยแม่งกำลังดูโจดีๆแม่งอะไรสวัสดีครับ
อืม เอา เป็นเกย์ก็อย่างเงี้ยแหละเป็นเกย์เข้ามาไม่รู้เรื่อง <laughs> ไอ้
เออ
แล้วกูไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้ต้นมะเขือเทศกูมามาเกินกินอะไรต้นบลูเบอร์รี่กูเนี่ย แม่งกูเก็บปลาก่อนไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้สัสเมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนแรกไปอัดคลิปพี่แล้ว ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรแม่งไม่พากดีมันมาปลูกผักเลยไอ้สัตว์เหี้ย
ยากเกินไป
มึงมาปลูกผักเลยกูมาเป็นผักต้นขวดดีกว่า ยายยายกี่ว่ายไอ้สัตว์ทำไมยายมึงห่วยหรอแม่พี่งง
ก็ไอ้ทองเนี่ยดิกูขอไอ้ผลไม้ทองนะ โกลเด้นอะ
น้อง ไม่ความว่าไงแทนคุณครอบครัวมาอยู่
ไปหนึ่งเอาคำมาก่อน
ไม่ แม่งกูเชื่อเลยตอนนั้นถ้ากูฆ่าอะกูบอกเลยกูรวยแน่นอนอ่ะ เอ่อคุณผู้ชมมันต้องมาสน
โอ้ย
สนใจไอ้ส่วนพุทธศาสตร์ข้างล่างผมนะครับ
อืมแล้วหนังกูอยู่ไหนวะ
อย่ามาสนใจไอ้ส่วนพุทธศาสตร์ตรงนั้นนะครับ มัน มันเป็นเรื่องปกติ
เอาไป
อื
อ๋อมาเอาอีกแล้ว
ม เก็บผลผลิตก่อนไอ้ เอา อ่าตอนนี้เราก็เก็บผลผลิตเสร็จแล้วนะครับเอาอย่างเลยเนาะ เอาเราไปขายดิทั้งหมดขายเท่าไหร่นี่คือทั้งหมดที่ผมเก็บมา
โอ้
ดูสิดูแต่ละอย่าง เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะตักเฮ้ย
ในชีวิตต้นมะพร้าว
ดูดูดูนี่คือพวกมันที่ปลูก
ไม่ว่ากูปีนปีนต้นมะพร้าวเก็บผลผลิต
แจ๋ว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  เยอะมากเอ้ยอันนี้อันใหญ่สุดนี่ แม่งใหญ่ โอ้ยนายถามราคาดิ ราคาเท่าไหร่
กูแมงโก้กู
เอ้ยเป็นร้อยเลยเออแล้วเอาไปเลยเออ นี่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 คือสิ่งที่ผมเก็บได้มาในฟาร์มผมดูนี่สิ
หัว
และแน่นอนอย่ามาสนใจไอ้พวกส่วนพุทธศาสตร์
แข่งจังวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวละห้าแสนเลย
มามา มาดูการจัดเก็บมาเท่าไหร่
เหี้ยจะไหล
เอาอย่าแม่กูกูบอกแล้วว่าถ้ามึงซื้อไปแล้วมึงจน
นี่
เหี้ยมึงดูตังค์กูดิ
ยังยังแม่แล้วกูมีสิบสามล้าน
แองตอนมามาความว่าไงวะซูซูชิขายพันสิบสามล้าน ไอ้ แม่งกูซื้อผลผลิตมาได้แครอทแล้วกูเหมาหมดร้านเลย
อืมกูจะยอมตาย
แม่งกูเหมาหมดเลยผลผลิตทางการตลาด
อ้าวเหี้ยแม่มึงมีเปล่ากูมีไข่อีสเตอร์ไข่ลุงอ่ะอ้วดเลย
จะมันมีอะไรเฮ้ยห้องห้องดีมาค่ายเต็มเลยห้อง legendary legendary มาเต็มเลยฟุก
เนาะ
มีห้อง legendary มาขายแอปเปิ้ล
น่าได้ยินอะไร
แอปเปิ้ลเนี่ยแอปเปิ้ล
เออไอ้แอปเปิลกูซื้อแล้วเอ้ย เย วอเตอร์เมลอน
แอปเปิ้ล อืม
ไอ้เหี้ยเงินลุกเลย
เหี้ยแม่เหี้ยแม่ตอนนี้คุณกลายเป็นไอ้โจรมัน
ไอ้จอไอ้เหี้ย
จนเลย
เฮ้ยแม่งโคโคนัทโคโคนัทมาซื้อเลย
เฮ้ยสตรอเบอรี่ปลูกสตรอเบอรี่บลูเบอร์
เอ้ยว่ามึงควรซื้อต้นมะพร้าวนะแล้วป่ะถ้ามึงซื้อต้นมะพร้าวแล้วมึงจะได้ปลากัวแบบกูอะ
อืมกูปากูไปแล้วยังไม่ซื้อไอ้ควย
ไอโทมาโทป่ะ
ฮะ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแครอทมาออกไทยมันยังใหญ่นะ ไอ้
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันแครอทมันต้นมันเริ่มเลยบุ๊ก ไอ้ โอ้ย
โอ้ยมึงกูได้แปลงนะ
เอาดิ ให้เลย อ้าวให้ไปแล้ว อืมแน่นอน
ไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้สตรอเบอรี่แป้งสีทองนี่ของมึงนี่หว่า
แน่นอน เบบี้ผมให้ได้เสมอ เฮ้ย
อืมอันนี้ฟาร์มใครวะ
ทอง เก็บ
ฟาร์มได้ที่นู่นเลย
เก็บเลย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 เก็บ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 หมดเก็บหมดเก็บ
น่า แล้วป่าว่าไอ้ราคาอีตอนนี้ก็จะรีมันมันหนึ่งชั่วโมงเลยนะ
เออ กูขุดไอ้ต้นพวกนี้ออกก่อนดีกว่ามันมันไม่สู้ไหว เก็บก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยออกอืม
กูไม่ทำไมเขามาทำฟังก์ชันให้เวลาลูกมะพร้าวโตแล้วมันจะร่วงลงมา
เดี๋ยวมันโดนหัวเอออะไรอะ ยูคอมพีอะไรอะ กูคอมพีร่างกูนะ
อืมคุยหรือเปล่า
เกมนี้มี quest ด้วยเหรอวะมันไม่ใช่แค่เกมปุ๊บป้าชิวๆอะอันนี้ต้องมี quest จริงจังขนาดนี้เลยอะ
อืม
ไม่มีเควส
มีได้ถ้าเกิดมึงทำแล้วมึงจะได้ไอ้ อืมจะมึงจะได้มาซุ่มมาเล่นๆอ่ะ
อันนี้คืออะไรนี่ต้นอะไรอ่ะปลูกเลย
อีแฟกอะ
Let's go ขายทั้งหมดในตัวดิ
เงาเยอะมากแล้วกูมีต้นมะพร้าวทองอ่ะ
รอบนี้ได้เท่าไหร่ สองพันหนึ่งไงเออเดี๋ยวเอาเอาหมดแหละ เดี๋ยวเวลาซื้อผลผลิตตอนไหนไอ legendary สี่พัน เฮ้ยอะไรเนี่ยบาบูม เฮ้ยต้น mythic ขาย
จะดีใจทำไม
เอ้าก็ก็กูเพิ่งเห็นนะกูนานๆทีกูจะเห็น <laughs> ดีใจ
ควรซื้อนะโคโคนัทหรือเปล่าถ้ามึงซื้อแล้วมึงจะได้มาปากูแบบกู
ไอ้เงี้ยคนนัดอะกูเรารับปากกลัวแล้วไอ้เหี้ยปลูกเลยมันยาว
หรือเปล่าถ้ามึงโชคดีมึงจะได้ต้นมะพร้าวสีทองอ่ะ
นี่คือหน้าตาของเศรษฐีนะครับ ดูไว้ดูไว้นี่คือหน้าตาเศรษฐีเนี่ยเศรษฐเศรษฐีเรามาโชว์ตัวดิเศรษฐี
นี่คือหน้าตาคนตกอับเลย
เศรษฐีเศรษฐีมาโชว์ตัวก่อนอย่าเพิ่งปากกลัว
เนี่ยหน้าตาของคนตกอับ
เศรษฐีเศรษฐีเศรษฐีมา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 โชว์ตัวก่อนมาโชว์ตัวก่อน
มึงกูโชว์ตัวเลยกูปัญญา
นี่นี่ นี่ดูดิ รวยจริงๆเลย
อืม แม่งกูโชว์เลย
เฮ้ย มันโชว์ของ
<laughs>
<laughs> เออดูมันโชว์ได้ไอ้เหี้ยส้มเราได้เป็นต้นพุทธศาสตร์อะ
ปัญญาอ่อนจริง
ไอ้เหี้ยต้นพุทธศาสตร์ไอ้เหี้ยต้นมะพร้าวเต็มเลย
อืม อืม
ไหนขอดูชมหน้าของคนตกอับหน่อยดิมาโชว์ตัวหน่อยคนตกอับอะอ๋อค่ายห้องอยู่นู้นนี่เอง
แม่งกูเดินไปอวดเลย
เออ
ๆเหี้ยอะไรวะ
เดินไปอวด
ต้นตีนเหรอวะนะ
เฮ้ย พวกนี้มึงไอ้พวกนี้มึงแอบใส่สร้างกับมันตรังซี่ป่ะเนี่ย
แม่งโก้ อืมใช่
เฮ้ยนี่อะไรอีเวนต์เนอร์ไหนขอคุยหน่อยดิ
เอออีเวนต์ได้มันต้องให้มันต้องให้ผลไม้ทองกับมัน
เอ้ย ได้
เฮ้ย
แต่ตอนนี้มันซื้อไม่ได้หรอก
เอาให้
มันตกมันตก
กูรับรองมึงแค่มึงเลยอะ
เอ้ยฝนตกหรือเปล่ามึงควรรีบเก็บผลไม้นะเพราะ เพราะมันจะได้ค่าในราคา
ไหนขอดูชมนะคนที่เพิ่งเข้าวงการผู้พักหน่อย ยืน ยืนมองจากระยะไกล อากิ <laughs> อืมยาวจริงๆ แต่ ต้นแพงๆในแม่งโตยังยากเลย
อืมใช่
แต่หรอก
ต้นอีสเตอร์ของกูอะแม่งยังโหดอะบอกไว้ก่อน
แมงกูมันเก็บ มัน ทำไมเขาไม่บิวว่าเก็บทีเดียววะแบบเก็บทีเดียวหมดทุกอย่างแบบเก็บแบบกดทีเดียวเลยอะ เคลมออก
อืมถ้าเขาเพิ่มแม่ไอ้ที่ กดค้างแล้วเขาก็เก็บไปเรื่อยๆมาเลยนะ
เก็บไปเลยคือยังไงวะคือกดขาที่ต้นเลยเหรอ
อืมถ้าแบบถ้าแบบมันกดค้างไว้อะ
กูต้องให้ค้างวะ
อืมก็ตรงด้านขวาไอ้ได้ที่มันเป็นรูปเกี่ยวอะ
ไอ้เหี้ยกูขาดทีเด็กกาแฟ
เออเว้ยทำไมกูไม่กดแต่แรกวะแม่แล้วกู
เอาแน่เนอะ
เจะแม่กูจะเป็นผู้ร่ำรวย
สองไง
ไอ้ผู้ร่ำรวย
ไม้ตกอัพแล้ว
ไอ้พวกเนี้ย
เออแต่กูไม่เข้าใจทำไมกูเห็นแต่แป๊บมีภาษาอังกฤษตลอดเวลาวะจะบอกว่ากูต้องปรับภาษาไทยอ่ะ
เออ มึงมึงมึงก็มึงทำการค้ากันอะ
เอา
เนี่ยไปตั้งค่าเป็นภาษาไทยเอาขายหมดตัวเลยได้มาสี่พันแม่งน้อยกว่าเดิมอีกเพราะรอบนี้มีแต่ของถูกๆซื้อผลผลิตหน่อยดิ อ้าว
เนี่ยแม่อะไรแม่งป้ายเต็มตัวกูเลย
เลยโทมาโต้บลูเบอร์รี่
โอ้ยอีเตอร์
แครอทสตรอเบอรี่
ไอ้พวก พวกไอ้นี้มัน ทำอะไรได้วะไอ้
แต่ถ้ามึงเอาไปวาง
นี่
ถ้ามึงเอาไปวางแล้วไอ้ผลไม้รอบๆมึงจะกลายเป็นช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ผลช็อกโกแลต
ในกลองชิมเลยดิไอ้ต้นห้าแสนอะ
ต้นหางแลน
โดนนะแม่นะ มึงแน่ใจ
เนี่ย อืมโทมาโต้
ว่ามึงควรวางคุ้มๆนะ
อันนี้ต้นแรงกู
อย่างเช่นไอ้ต้นมะฮือมาเนี่ย
เอ้ยนี่ก็ต้นโทมาโต้ปลูกเลยปลูก
แฟนไอ้นี่ไหมลองชิม
เลย yes yeah baby yes big ass
เอา อาจจะไหล
โอ้ยดูนั่นสิครับคุณผู้ชมตัวพุทธศาสตร์เจ้า เจ้าจริงๆ
ใช่ไหมมึงจะไปกูเก็บผลผลิตอยู่ โอ้โห
งั้นตอนนี้เราก็
เฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่ตรงข้างล่างมันจะฆ่า
จะลง แม่งซูยิมีข้องใหญ่
เฮ้ย อย่าแม่แม่งแล้วโคอะไรไอโคนะค่ายแล้วไง
เงี้ยนี่มันลมซูซูยิมีข้องใหญ่ โอ้ยอกตายแม่งซูยิมีข้องใหญ่
ไอ้เหี้ยแล้วกูมีขาย
อืมแล้วจะใหญ่เท่าของซูชิหรือเปล่า
เอาไหมวะ
เอาละ นี่คือเพิ่มผลิตที่เก็บมาได้อีกครั้งแล้วมีใหญ่สุดก็คือไอ้มะเขือเทศกูเลื่อนเร็วๆเลยกันเพราะว่ามันไม่มีใครอยากดูหรอก อืม แล้วต้อง
ว่าเมื่อไรตายยากนะ
กูต้องทำราคาราคาเท่าไหร่ อ๋ออ๋อได้ราคาที่เอาไปเลย เอาดิขายหมดตัว
ไอ้
ได้ไปทั้งหมดสองพัน
โอ้
เจ็ดร้อย
อ่ะ
ไป
ไอ้ ไอ้สปริงเกอร์ห้าหมื่นทำอะไรได้วะ
มันก็ห้าหมื่นเลยมาขายเลย
ไม่มันทำเออนั่นแหละมันทำอะไรได้อะ
ซื้อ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 
อืม น่าจะทำให้ผลไม้โตเร็วมั้ง
เฮ้ย pumpkin
ไอไอ ไอฟองมือมันทำให้ผลไม้โตเร็วขึ้นไม่ใช่เหรอวะ
มา
เดี๋ยววะ
เดี๋ยวกูปลูก pumpkin เขาให้
ห้าหมื่นเลย
แกเราแกเรา
เงี้ยไม่รู้ดูออกกัน
ไอ้เหี้ยตัวเล็กไปสัตว์กว่า
กูว่ากูควรเลิกซื้อบลูเบอร์รี่เพราะว่าบลูเบอร์รี่แม่งเต็มกระถางกูหมดแล้วตอนนี้ โท โทมาโท
ในนี่ก็นี่ไงถ้ามันเพิ่มความเป็นการเติบโตแล้วก็มีแล้วก็มีโอกาสที่ผลไม้จะกลายพันธุ์
ปลูก ยังจะกลายพันธุ์นี้อะไร
ซื้อเลย
เฮ้ยแม่ง อืมมันกลายพันธุ์เป็นคอมเบล่ามาเลชั่นเลยอะ อัมเบล่ามาเลย
อยู่ไหนวะไอ้ ไอ้แคเล็กอยู่ไหนวะ
เอาไง ไอเล็ก
อืม
เนี่ย กูใครใหญ่
เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยแต่สู้ซูชิ
มันจะว่าทำไม
แล้วมึงแล้วมึงสู้ซูชิได้เปล่า
ไม่สนกูไปสู้คนนี้อ่ะ
ไม่ใช่มึงมึงไม่สู้คนแต่ มึงสู้กับถนน
จะรอทำเหี้ยเหรอ
ไม่ได้หรอแค่พูดอย่าไม่ได้หรอเลย
เว้ย
บ้าน
เฮ้ยอย่าคิดมากนั่นมันแค่การยักล้อของเพื่อนซะหน่อย หรือหรือว่าของกอริลลาแล้วก็ไอ้โหลนุ่นหนึ่งคน
ใช่ไหมกูไปแดกข้าวดีกว่าไอ้เหี้ยหิวข้าว
<laughs> เล่นแมปปูผักจนหิวข้าวเลย เห็นผักแล้วหิวข้าวเออเนี่ยดูดิยายสุดเพื่อนไหนจะได้โชว์ไอ้เดี๋ยวกูอวดมั้งนะสัส
คนโชว์
ขี้เกียจละขาย จะได้เอาไปซื้อซื้อผลผลิตต่อ โอ้
เย่ผลไม้กูกลายพันธุ์
โห อ้าวแล้ววันนี้ก็พอแล้ววันหน้าเพราะกูอ่านมาเยอะแล้วไอ้สัตว์ไอ้คลิปที่แล้วแม่งก็คลิปพี่เฮียแม่งจะเป็นลมพี่ไม่ออกมาดี แม่งเครียด แม่งกูนี่มาปลูกผักเลยเอาล่ะเพราะฉะนั้นเราสี่คนก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับแก๊ง Vorehee ในวันนี้
คุย
ทุกคนจำชื่อมันนะแล้วก็ไปแอดมันแล้วก็ด่ามัน เอาละลาก่อนสำหรับสวนพุทธศาสตร์